มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าครับผม มาถ่าย น้ำหมักจาวปลวก น้ำหมักจาวปลวกให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ก็พร้อมใช้แล้วครับผมเป็นแล้วสวยงามมากเลยครับ จุลินทรีย์ เดิน ได้อย่างดีเลยครับผม ไปไว้ ฉีดลาดลงบนดินเนาะครับเนาะนี่ ก่อนเราสิปลูกมันสำปะหลัง หรือว่าเอาไปฉีดทางใบก็ได้ด้วยครับเด้อนี่ นะครับเนาะ เพิ่มธาตุสังกะสีให้กับมันสำปะหลัง นะครับผม สวยงามครับหรือเสียไปเห็ดฮอร์โมน ไข่ก็ได้ครับผมฮอร์โมนไข่ นะครับเห็ดง่ายๆกับฮอร์โมนไข่เลยเด้อครับเด้อ นะครับผม ฉีดทางใบได้นะครับ แต่ สำนี้แหละครับผม ก็ขอฝากเพื่อนๆ เอานำไปเห็ดใส่เบิ่งเด้อครับเด้อ ดีครับผมเห็ดให้ดินดีดินล้วนซุย สลอยไอสลาย เพื่องได้ดีนะครับเนาะ ครับก็ขอสวัสดีครับผม